ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผม ไม่ต้องแปลกใจ มิกคนเดิมเพิ่มเติมคือหวัดลงคอเรียบร้อยฮะ เสียงเปลี่ยนไปเลยทุกคนเสียงเปลี่ยนไปเลยจากคีวอลเกอร์อ่ะเออแต่ ตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ จี เค ซี บี แอล บี แล้วก็ เอ เอ็ม เอฟ อะทุกคน มันมาได้ไงอ่ะ เอา คือจากหลังจากที่แบบผมลงคลิปไปไง พี่โคเขาโทรติดต่อผมมา บอกว่าฮัลโหล เฮ้ย คุณจอห์นมิก คุณนี่เปิดไม่ได้ของผมเลยนะ ผมเสกให้คุณแล้วกัน แต่คุณอย่าไปบอกใครนะ นอกจาก เอฟ ซี ของคุณน่ะอือทุกคนก็เลยได้เห็นว่าแต่ละตัวมาอยู่ในประดับบารมีไง มาประดับบารมีของรหัสนี้ โอ้โห ไม่ธรรมดาฮะ ที่จริงไม่อยากได้นะกาวิ <laughs> อยากได้ไมนู แต่มีแต่คนบอกว่าไมนูในแพ็คอะมันเป็นตัวแถมเออแต่เขาไม่ใช่พระเอกในวันนี้ครับ คลิปนี้นะครับ พระเอกของเราคือฟีนิกซ์ลามครับผม โอ้โห ตบมือครับ ตบมือ ฟีนิกซ์ลามนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู overall รวมเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ไส้ภายในข้างหลังไรพูดผิด ไส้พลังข้างในเออพูดกลับกันได้ไงเนี่ยไส้พลังข้างในกันนะครับว่าไส้พลังข้างในของฟีนิกซ์ลามร่างใหม่ booster สองดวงร่างทีมชาตินี้ จะโหดจะสุดขนาดไหนนะครับผม มา ฟินิกซ์ลามร่างนี้นะครับผมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับ ถนัดทั้งสองเท้านะ แต่ว่าในการ์ดคือถนัดเท้าขวานะครับ Playing Style เขาคือ Attacking Fullback นะครับผมเป็นแบ็กสายเติมเนาะ Overall รวมเขาคือ หนึ่งร้อยห้า นะครับผมเกมรุกคือ เจ็ดสิบสาม นะครับผม ball control เลี้ยงบอล สามค่าพลังนี้นะคือ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ถ้าพูดในหลักของ แบ็คแบ็คนะฮะก็ถือว่าดีนะ เลี้ยงบอลดีอยู่นะ ส่งใกล้อ่าส่งสั้นส่งยาวนะครับผม ถือว่าแจ่มเลยอะ่ะ มีมี skill พิเศษด้วยไง edge crossing อ่ะ แล้วมีขนาดนี้ก็คือสุด ส่วนลูกโค้งนะครับผม แปดสิบเจ็ด นะ โอ้โห ลูกโค้ง แปดสิบเจ็ด แล้วก็เปิด โอ้โห จะขนาดไหนวะเนี่ย เกมรับก็พอมีครับผม เกมรับสี่ค่าพลัง ไม่ถึงกับฟ้านะ ไม่ถึงกับแย่แล้วก็ไม่ถึงกับดีนะครับผม ก็ปานกลางปานกลาง speed กับ speed ต้นนี่ให้มาใจจี้จ้านะครับผม speed ต้น เก้าสิบห้า speed ตอนกระชากนี่คือ เก้าสิบหก ครับ ไม่ไม่ไวเท่าเตโอนะ แต่น่าจะเปิดแม่นกว่า ผมว่านะ ผมยังไม่ได้ลอง ยังไม่ได้ลอง Kicking Power ครับ แปดสิบหก ครับผม balance เก้าสิบสาม stamina ทะลุเพดานเลยครับ หนึ่งร้อยสอง ทุกคน โอ้โห วิ่งไม่มีวันหมดอ่ะ เออ ทดเวลาแล้วทดเวลาอีกก็ไม่หมด แล้วก็ฟินิกซ์ลามนะครับผมถนัดสองเท้า skill พิเศษที่ผ่านมาที่มีเอ่อขอขอพูดสำหรับ edge crossing นะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ตั้งแต่มี skill edge crossing มานะจะมีใครบ้างเทนใช่ปะดิมาโค อ่าเบคแฮมกาเลตเบล คือไม่มีใครถนัดสองเท้าเลย ฟินิก Lahm คือคนแรกนะฮะเป็นการ์ดแรกที่ถนัดสองเท้านะ booster นะครับเรามาพูดถึง booster กันต่อ booster ที่ให้มานะครับผมคือ crossing นะ crossing ก็จะบวกสองนะครับบวกอ่าส่ง ส่งยาวเนาะขอเรียกว่าส่งยาวเนาะ ส่งยาวลูกโค้ง speed stamina ครับและ booster อันที่สองผมก็ใส่เป็น crossing เหมือนกันครับผม skill นะครับผมโอ้โห skill จ่าย skill เอ crossing skill ทำชิ่ง skill ยิงก็มีนะครับ interception ก็มีนะ ขาด man marking ถ้าใส่ man marking มาก็เกมรับก็น่าจะดูดูเดือดมากขึ้นแต่ฟินิก Lahm อะครับ เขาเป็นคนตัวเล็ก ไม่สูง อาจจะมีปัญหาเรื่องเกมรับแต่ถ้าใครอัพเกมรับอะไรด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยก็ พอเตือนๆกันได้นะเพราะว่าเขาถนัดสองเท้าด้วยไงถ้าเอามาลงทีมก็โอเคนะถ้ามีแบ็กซ้ายอยู่แล้วอย่างเออ คอสตากูต้าแล้วก็เอาฟินิก Lahm ไปยิงแบ็กขวาแต่ถ้าแบ็กขวาเรามีตัวที่ถูกใจเราอยู่แล้วแล้วก็มายิงแบ็กซ้ายได้ หรือว่าถ้าจะ advance อย่างนั้นนะครับใส่ใส่ตำแหน่งให้เขาเพิ่มไปปะ ก็ยืนเป็นปีกต่ำ ยืนเป็นปีกต่ำก็ได้เล่นเป็นปีกต่ำเหมือนแผนก่อนๆที่ผมเล่นนะฮะแล้วเอามาเปิดโหม่งอย่างเดียวดิคือสุดฮะสุดจริง เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมผมจะเอาฟินิก Lahm นะมาจับคู่กับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับแล้วก็ใช้ skill เอก crossing ให้มันถึงที่สุด patch เปิดโหม่งมันกลับมาแล้วครับทุกคนโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่เสียเวลาแต่ก่อนจะรับชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปแล้วก็ต้องขอประทานอภัยในณที่นี้ด้วยนะครับในเรื่องของเสียงเพราะว่าหวัดยังไม่หาย โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็กดเจอห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอดูความฟิตของ Lahm หน่อยละกันอุ้ย Lahm ไม่ฟิตว่า Lahm ไม่ฟิตว่ามีใครฟิตอีกไหม โอเคเราต้องลุ้นกับฟานิตลอยนะครับผมเราต้องลุ้นกับฟานิตลอยให้เขาได้พาเราได้รับชัยชนะนะครับแล้วทีมตรงข้ามก็มีกาบาเมงกาด้วยว่ะโอ้โหวินิซิอุสเออร์ลิงบอลฮาแลนด์ครับควาเลชาสควาเลียนะครับผมโคพาวเมอร์ว่ะ ตึงๆข้างหน้าประตูก็เป็นซีแมนนะครับผมมีเตสเก้นเตรียมรอไว้แล้วด้วยโอ้ยเตโอ คอตากุต้าเทนอเล็กซานเดอร์โนชวาสเนเกอร์คาฟูโอมาเต็มนะมีเดบรุนด้วยเดบรุน ไปกดเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง มาครับผมเกมก็เริ่มไปที่เรียบร้อยแล้วครับฝั่งผมไม่ฝ่ายได้เคลียร์ก่อนนะครับ มันมาจ่ายพลาดแล้วครับหาแล่นหาแล่นจากกระชากกันนะ ลาม ลามโนเกมรับแต่ก็เกมรับก็ดีอยู่ ใจอย่างสวย แทงมาลามลามพลิกฝากให้กับโรนัลโด ฝากทำไมเหรอให้ลามวิ่งอย่างเงี้ยกระชากอ่าไม่ทันนะ วิ่งตามบอลไม่ทันนะจังหวะนี้พลาดแล้ว เทนเป็นทุ่มให้กับฟันไดฮะฟันไดโยนยาวมามาเก้ ไม่ได้นะ เหลี่ยมฮาแลนด์ดีกว่าสูงๆก็ดีกว่า ลามอีกขอซิ่ง ไม่ถึง เนต้า ไปมาค่อยๆไป ลุกมาลาม ไม่หมุงไม่ได้ เอาเนต้าได้วิ่งนะฮะเขาจะเขาจะวิ่งดวลกับเนต้าว่ะ คณาสวยครับ เรนโย ลุกมาพลาดว่ะ เซไปก่อนนี่ปีเตอร์ชมัยพรโอ้โหลุ้นจัดเลยเป็นจังหวะได้ลุ้นจัดเลยครับ มาครับเป็นจังหวะทุ่มนะฮะผมคิดว่าเปิด เอาพลาดแล้วพลาดแล้วเรนโยวง ลามแทงมาสวยๆเลยครับ double touch ไป double touch ไปไม่รอดนะฮะไม่น่าติดเล่นท่าเลยน่าจะเลี้ยงไปก่อน โอเค แทงให้ลาม ลามฝาก ให้เรนโยเรนโยเรนโยโยโยพีกพีก พีกพีกเฉยเลยเนต้า ไม่ต้องตกใจนะครับทำไม เอ่อลามผมเขาถึงแบบตันร้อยสองนะครับอัพอัพแปลกๆเลยอะอัพเองเลย เอา เอาเอาเออชนทันได้ไหม ไปขึ้นขึ้นเกมลุกครับขึ้นเกมลุกครับลาม ลาม ฝากก่อน ลามกระชากแล้วครับลามได้กระชากแล้วว่ะเทนเอ้า ทำกันได้ลงคอลามบอกโอ้โหลามวิ่งอ้อมตลอดเลย คิดว่าจี๊ดเหมือนการเลดเบลมันก็วิ่งออกขนาดนั้น มาเกเร่ เก็บงานได้สวยอยู่ครับ วิ่งจ่ายให้ลาม ลามกระชาก กระชากวิ่งโอ้โหดูดีความไวเปิดไม่ได้นะวันเวอร์จิลฟันได เฮ้ยเวอร์จิลฟันไดแมนมาร์คใส่ผมปะวะ มันแปลกๆนะมันแปลกๆนะ วิ่ง วิ่งไปแล้วก็เอ็ดไม่ติดนะฮะ จะเล่นเปิดวงอย่างเดียวเลยตอนนี้ ฟันไดยกมาคานาวาโรสู้ฮา ฮาเล่นเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ คิดว่าชิงเหลี่ยมชิงอันนี้ได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บยิงลูกนี้ตุกโอ้โหแรงจัด แต่ไม่เข้านะครับ กาบี้แกกาเกเกมไม่ได้ เอาดีครับซิมบาเขาเข้าลงมาช่วยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ลามกระชากมาแล้วก็เปิดโอ้ปลดกดเปิดไม่ติด หมดครึ่งแรกเลยครับผมกับสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะฮะ อุ้ยเพิ่งเห็นแล้วเนี่ยมาเจอกับลิเวอร์พูลอ่ะเปอร์เซ็นต์ยิงหนึ่งเท่ากันเลยครับยิงหนึ่งเข้ากรอบเขตโทษหนึ่ง ส่วนการครองบอลผมจะเยอะเป็นพิเศษฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมว่ะต้องเอาโรนัลโดลงมาแทนนะครับทุกคนใส่ super sub ให้เขาแล้วด้วยไง เอามาเปิดมุงโดยเฉพาะนะตอนนี้ ไม่มีพลาดแน่นอน มั้งนะ <laughs> เพราะว่าโดอ่ะถึงจะมี
Substitution on the field,
bullet header นะครับโดดก็สูงนะแต่แบบ
number nineteen, Van Nistelrooy.
เล่นจริงๆมันไม่ค่อยโดดยังไง
Coming on the field is
ตัวสูงอยู่แล้วแล้วก็โดดสูงนี่ก็โอเคนะครับ
number twenty-four, Cristiano Ronaldo.
โอเค เอาจ่ายพลาดนะฮะ คานาวาโล เนต้า ตบกลับคืน ติดตาม อีกลามฝากไว้ก่อน ตบมาลามลามลามโอ้โหฟันไน ฟันไนนี่จะเป็นงานสุดท้ายจริงๆฮะ เลี้ยงไม่ผ่านเลยว่ะ กระแทกบอลไปก่อนดีลามขึ้น ลาม คุณต้องขึ้นละ ปึ๊บจ่ายมาลามลาม หนึ่ง assist ไหม ไม่ครับ เปิดลูกนี้โดก็ปุ้งโอ้โหประตูซีแมนคว้ามาได้ไงวะ ผมบอกแล้ว ลามจะมีอภินิหารแปลกๆโชว์
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
<laughs> ไม่ใช่ ลามดิโด คีเน ต้า เอาละวอลเกอร์ วิซิวุตตักมาคานามาโลนี่การลูกหม่งดิ มาเกได้ด้วยดิ ใจ ตบให้ กาวิอืถ้าตบเมื่อกี้สวยนะ โอเคคานาบาโลเก็บงานดีครับเก็บงานดี ลาม แทงมา แทงมาต่อ เรนโยเรนโย รอลาม โอ้ใจติดลามไม่ได้รอลามละอันนี้ใจติดลามอะล้ำครับผม ใจติดแล้วล้ำเฉย ทำไมทำกันยังงี้อะ
Substitutions taking place.
ทำไมทำกันยังงี้ ตอนนี้ยังเป็นประตูศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นะครับผม เราทำให้เกมสร้างสรรค์มีสีสันมากขึ้น ตั้งบุกมันไปเลย ลามกระชากกระชากแล้วก็เอกคอซิ่งสวยๆดิโอ้โหฟันได้นอนนอนรอเลยอะ เนต้า มง ตบคืนก่อนเนต้า คืนลาม ลามพลิกพลิกพลิกวิ่งไม่ได้เทน เทนเปิดเกมรับออน เนต้า ตบให้ไข่เมสซี่มันไม่มีใครยืนอยู่ ลามไม่ วอลเกอร์ แทงอย่างนี้คานาวาโร่ก็เสร็จดีครับ ยกมาโด ปึ๊บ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 สไลด์รอเลยเหรอเกินไปเปล่าจาน โอ้โหไม่ได้นะฮะจะชงแต่ลามเดี๋ยวนะผมอะ พี่ลามมาสักลูกดีพี่ลาม สักลูกสักลูก จังหวะเปิดมุมว่ะเปิดมุมดิเออ เปิดมาอย่างนี้ก็ต้องมาเกมงโอ้โหเป็นไง เอ็ดคอสซิ่งไม่ได้ก็เปิดมุมแม่งเลยอ่ะแล้วมาเกตัวเตี้ยมาหม่งด้วยทุกคน เปิดดีจัด อันนี้เปิดหลายกรุ๊ปเนี่ยมาเกเปิดหลายกรุ๊ปเนี่ยว่าลามจะเปิดเสาไหนเนี่ย ถ้าเปิดเสาหน้ามันก็จะนานไปครับต้องเปิดเสาเสานี้ไม่งั้นก็เปิดวันอาทิตย์แต่วันอาทิตย์เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะ หาไหมหากดหนึ่ง <laughs> หากดหนึ่ง
Two added minutes has been indicated.
ลามฝากมาเก เอาตายแล้ว ยิงลูกนี้เข้าไหมโอ้โหปีเตอร์ชมัยพรเซฟช่วยชีวิตว่ะ ไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้เซฟช่วยชีวิตจัดเลยนะฮะ นะครับเป็นจังหวะเปิดมุมของเทนอเล็กซานเดอร์อาโนชวาสเนเกอร์นะฮะ เปิดยังไงเปิดยังไง เปิดมาอย่างนี้ปึ๊บ ปีเตอร์ รับก็ลูกช้าโยนไปหมดเรียบร้อยครับผมโอ้โห ยังไงครับฟินิกลามเอ็ดคอสซิ่งครับแต่ใช้จริงๆคือไม่ได้เลย <laughs> ไม่ค่อยมีตัวเอื้ออำนวยครับผมชงให้เขาเยอะเกินไปด้วยแหละผมชงให้เขาเยอะเกินไปด้วยแต่จังหวะได้เปิดมุมนี่คือดีจัดนะเปิด
Just a quick request today for everybody to please kindly remove any cars parked on the road outside the stadium.
เก่ง จัด ดูผลรวมไหมนะครับผม ค่าเขาเรียกว่าอะไรดี แล้วเรามาดูคะแนนรวมเออแต้มรวมผมหลงหลงลืมลืมเลยเนี่ยแต้มรวมนะครับผมของผมฝั่งของผมนะครับครองบอล หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยิงสามเข้ากรอบสามนะครับฟาวไปหนึ่งล้ำหน้าไปหนึ่งแล้วก็ฟรีคิกอีกหนึ่งนะฮะเอ้ยฟรีคิกศูนย์นะครับ ของฝั่งตรงข้ามนะครับ ยิงสี่เข้ากรอบสองนะครับผมฟาวศูนย์ ล้ำหน้าศูนย์นะครับผมโอ้โห ตึงอยู่นะลามเนี่ยมันมันได้อยู่นะมาได้นะแล้วดูดิมาเกกับลามนี่คือต้องคู่กันเลยไงเพราะเขาอ่านไลน์กรุ๊ปกันมาแล้วไงแล้วก็ประตูต่อแล้วก็คานาวาโล กองหน้าผมอยู่ไหนวะกองหน้าอยู่ด้วยกันเลยพี่รูทพี่รูทกับพี่โดวะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นฟันไดนะเล่นเกมรับดีจัดๆเลยอ่ะการ์ดเขียวร่างนี้บั๊กดีนี่บั๊กดีนี่ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการรีวิวฟีนิกซ์ลามนะครับโอ้ย เด็กก็ถามว่าดีไหมอ่ะทำถามว่าดีไหมในใจผมว่ามันโอเคนะ ผมผมว่าโอเคนะ เอามาเปิดแบบ edge crossing อ่ะ มีจังหวะได้เปิดก็เปิดได้อยู่นะ แต่ตัวโหม่งไม่ค่อยดี <laughs> ตัวโหม่งไม่ค่อยมี ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขนาดพี่โดยังไม่โดดให้เลย โหม่งจ่อๆก็ติดเซฟฮะทุกคนจากต้นคลิปนะที่ใครได้ดูนะ แต่มาได้จังหวะที่เปิดมุม เปิดมุมนี่ผมไม่ได้เซตอะไรนะ เปิดมุมไม่ได้เซต แต่มาเกคือวิ่งมาโฉบไง คือมันมี skill พิเศษยังไง edge crossing แต่ไม่แน่ใจว่าจะติดตรงเปิดมุมไหม คนอื่นเนี่ยเขาเล่นแบบ Lahm กับโดดีจังเลยไหมผมเล่นไม่ได้วะ ทุกคนเดี๋ยวผมต้องไปอัพ skill เพิ่มละ นี่นะครับอัพร้อยสองผมก็จะอัพแบบเปิดอย่างนี้นะฮะ ไม่ต้องตกใจนะไม่ได้ร้อยสองมาเปิดเก้าสิบหกแล้วอ่ะทุกคนดูดิ เกมเกมรับก็นิดนึงอ่ะสี่สี่ค่าพลังเนี่ยไหมมีนิดนึง ลูกโค้งแปดสิบแปดครับผม speed เก้าสิบเก้า speed ต้น เก้าสิบสี่ kicking power เก้าสิบ ครับ stamina ยังคงเดิมครับร้อยสองแล้วก็ balance เพิ่มมาเป็น เก้าสิบสอง นะ โอเคนะ อันนี้ผมอัพเองนะ ใครอยากจะอัพอัพเล่นๆไงมันอัพฟรีรีฟรีไง ใครอยากจะอัพเล่นๆเอามาเปิดแบบเหมือนผมก็ได้นะ แล้วก็ตั้งตั้งอันเนี้ยตั้งให้เขาเป็น attacking ให้เขาไปช่วย ให้เขาไปช่วยสูงเขาก็จะมาเติมให้บ่อยๆครับ แต่ว่าก็ต้องชงให้เขาเหมือนกัน ผมจะพยายามหาแผน แล้วก็หา หาแผนแล้วก็ยังไงดี หาโอกาสให้มันมากกว่านี้นะครับผม Lahm ไม่ค่อยได้เฉิดฉายเท่าไหร่ คลิปรีวิว Lahm มะเนี่ย <laughs> โอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามในช่องได้เลยครับ ผมก็จะพยายามหายไข้ให้ไวที่สุดนะฮะตอนนี้ก็เสียงก็คือเปลี่ยนทุกคนคนดูน่าจะเข้าใจอยู่นะ น่าจะรู้อยู่นะแบบหวัดลงคอแล้วมันมาอย่างนี้แล้วอ่ะเอออาการก็แย่ครับวันนี้อาการแย่อยู่ โอเคครับผม จบเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ บ๊ายบายทุกคน